สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้จะมาบำรุงผักนะคะ เล็กเป็นสายสุขภาพนะทุกคนปลูกผักกินเองแล้วก็ชอบทำแบบอินทรีย์นะคะ จะบำรุงด้วย EM และไคโตซานตัวแรกฝาแดงๆจะเป็นไคโตซานนะคะ ตัวนี้จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตทำให้เขียวสวย ส่วน EM เนี่ยช่วยไล่แมลงได้แล้วก็มีสารปรับสภาพดินให้ดินดีนะคะ พอเราผสม2อย่างเข้าด้วยกันแล้วเราก็เขย่าค่ะ เขย่าแล้ววันนี้จะพาชมสวนด้วยนะคะว่าปลูกอะไรบ้าง พื้นที่หน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ข้างๆค่ะ เป็นพื้นที่ข้างๆบ้าน มันมีนิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นแบบปลูกได้อย่างละเล็กละน้อย แต่มันใกล้มือเหมือนมีเขาเรียกอะไรซุปเปอร์มาร์เก็ตข้างบ้านเลยนะคะ ที่เห็นแปลงที่ทำคือพ่อบ้านทำให้นะ ไปเอาไม้ไผ่มาค่ะทำเป็นกรอบให้แปลง นี่ก็จะเป็น butterhead ค่ะทุกคน บอกแล้วว่าพื้นที่น้อย เราเห็นเขียวๆนะไม่ใช่หญ้านะคะ ไม่ใช่วัชพืชก็คือเป็น เดซี่มาการเร็ตค่ะ คือปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วมันไม่ตาย อันนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็นแบบพืชแข็งแรงนะทุกคนเอามาปั่นได้ ตัวนี้จะเป็นกะหล่ำปลีค่ะ กะหล่ำปลีในกระถางกะหล่ำปลีคือมันจะหัวใหญ่มากเลยนะ อันนี้คือฉีดบำรุง แล้วรู้สึกว่ามันจะมีแมลงมากัดแทะด้วยนะตอนกลางคืนเล็กเคยมาส่องดูนะคะ จะมีพวกตั๊กแตนแมลงต่างๆเนาะมันมีหลายชนิดก็มาแทะผักเรา คลิปนี้ถือเป็นการพาชมผักเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสลัดบ้านๆค่ะ เป็นผักสลัด กินกับส้มตำส่วนตัวนี้จะเป็น กุหลาบค่ะทุกคนเล็กเป็นคนที่ชอบกุหลาบมากชอบที่สุดเลยนะคะ ชอบกุหลาบปกติปลูกกุหลาบแบบเยอะมากๆเลยตายไปก็มี บางทีเราไม่ได้ดูแลนะคะ แล้วต้นนี้ก็ออกดอกตูมเยอะมาก อันนี้จะเป็นผักชีไทย อันนี้จะเป็นเคลค่ะ แล้ว ในผักชีไทยยังมีผักชีลาวอีกนะแรกๆอ่ะ คือเล็กนึกว่าผักชีไทยมันจะแบบว่าไม่เกิดพอมันโตมาคลุมหมดเลยนะคะ ไม่รู้มันจะโตไหมนะชีลาว อันนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้เป็นกุหลาบสีม่วงนะ แล้วแปลงนี้ปกติสวยมากเก็บไปแล้ว2รอบค่ะ เป็นดอกผักกาดอะทุกคนผักกวางตุ้งออกดอกที่เอาไปลวกกินหวานๆน่ะ เนาะตัวนี้แหละแมลงชอบมาแทะนะคะ แล้วก็หลายคนถามว่ามีหอยไหม หอยทากแล้วก็หอยทรายตัวเล็กๆนะคะ ที่ชอบมาแทะผักนะคือเล็กเก็บไปทิ้งที่อื่นค่ะ เอาไปทิ้งที่อื่นไม่ได้ฆ่านะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเดซี่สีม่วง แต่ในโทรศัพท์มันเป็นสีชมพู เมื่อกี้ผักแพรวแมลงกลัวน้องมากลัว อันนี้จะเป็นดาวเรืองปลูกจากยอดนะคะ เด็ดยอดอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นกุหลาบค่ะ กุหลาบในล้อยาง กุหลาบในล้อยางเนี่ยมีหลายสีนะทุกคน ก่อนหน้านี้ออกดอกเยอะมาก มีประมาณ 4-5 ต้นแล้วก็หลากสีด้วย อันนี้ก็จะ แรดิชค่ะ แรดิชต้นเล็กๆ อันนี้จะเป็นกะหล่ำปลีในล้อยางรถยนต์ ล้อยางรถยนต์นี้เล็กก็กรีดเองนะคะ ผู้หญิงก็กรีดได้ ยางรถยนต์เก่าเอามาปลูกผักได้ค่ะ ใส่ดินได้พื้นที่เยอะดี รอบๆก็จะเป็นผักบุ้งค่ะ พื้นที่ไม่เยอะนะคะตรงนี้ นี่อยากจะอวดกุหลาบ อันนี้เรดบาคาร่าค่ะทุกคน ดอกใหญ่มาก คิดดูว่าอันนี้กำลังผลิบาน ถ้าบานนี่คือเต็มฝ่ามือล้นเลยนะคะ นี่ก้านมันแข็งเป็นกุหลาบตัดดอกค่ะทุกคน กลิ่นไม่หอมนะ แต่มันสวย สวยมากคิดถึงวาเลนไทน์เลย เนี่ยดอกตูมนะคะ ดอกตูมเยอะมากทุกคน ด้านล่างก็จะมีขึ้นฉ่าย มีผักกาด แล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะ ปลูกให้เต็มพื้นที่ไปเลยนะคะ แล้วก็มีมะเขือทุกคน ทุกอย่างเป็นอินทรีย์หมดนะ เป็นอินทรีย์หมดเลยจ้า ปลูกแล้วก็เก็บกินด้วยนะ เป็นความสุข มันจะอร่อยกว่า ผักที่ซื้อจากตลาดอีกนะ ก็จะมีขมงขมิ้นอยู่ด้าน ขวามือนะคะ ภูมิใจในกุหลาบมาก เรดบาคาร่า อันนี้จะเป็น บานไม่รู้โรย อีกฝั่งหนึ่งก็มีนะคะ สีแดง สีแดงม่วง อันนี้เป็นชมพูขาวค่ะ แล้วนี่ก็กุหลาบ ฉีดให้ครบทั้งหมดเลยนะคะ หนึ่งกระบอกฉีด ประหยัดมากทุกคนนี่ เด็ดใบออกช่วยก่อน อันนี้เป็นมะเขือม่วงค่ะ มะเขือนี่คือซื้อต้นพันธุ์มา ตายอยู่ดีก็ตายฝนลงนะคะ ตายไป2ต้นเหี่ยวตายไปเฉยๆ จากที่งามๆนะเล็กก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันเป็นอะไร ปลูกใกล้ๆกันค่ะ น่าจะแบบ ติดเชื้อรามาตั้งแต่ต้นนะคะ นี่แต่ตัวนี้คือสวยมาก มีมะเขือยาว มะเขือม่วง มะเขือเขียวนะคะ แล้วก็คางกบ อันนี้เป็นมะเขือเทศค่ะทุกคน มะเขือเทศในเข่ง ในตะกร้าผ้านั่นแหละเนาะ ตอนแรกซื้อตาห่างๆมาจะเอามาเลี้ยง เห็ดฟางเนาะ ก็เลยเอามาปลูกผักก่อน นี่เริ่มออกดอก โตไวมากทุกคนเนี่ย เล็กฉีด EM และไคโตซาน ไคโตซานจะช่วยทำให้สดนาน ผักเขียวโตไวยืดไวมากค่ะทุกคน แล้วก็ทำให้สดนาน รสชาติอร่อยบวกกับ EM นี่คือมันดีจริง อันนี้ก็มะเขือเทศค่ะ โตไวมาก บอกตรงๆว่าโตไวมาก เล็กเพิ่งปลูกไม่นานเอง เพราะเพิ่งสั่งเข่งเบอร์ 6 สีขาวมา ปลูกแป๊บเดียวเองนะ แล้วก็เป็นดินหมักด้วยนะคะ เล็กจะชอบหมักดินจากพวก เศษใบไม้ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกแกลบเนาะ ตัวฉีดก็จะเป็นไคโตซานกับ EM ตัวนี้เลยค่ะ อันนี้เราจะเด็ดใบช่วยเพราะว่าเริ่มออกดอกแล้วทุกคน เนี่ยพาชมแบบผักที่ปลูกด้วยนะคะ ไปในตัวเลย แล้วก็ตอนเช้าเล็กจะเก็บแข็งแรงต่างๆ มีหมดค่ะ อ่อมแซบบ้านอ่อมแซบป่า นี่มีเยอะค่ะ พวกผักแพรวปักกิ่ง ฉีดดอกไม้ได้ด้วยนะ ชวนชมออกดอกแบบเยอะมากเลยทุกคน จริงๆมันกระจายกันอยู่นะ จะมารวมอยู่เมื่อกี้ watercress สีแดง อันนี้เป็นสะระแหน่ชำเองชำจากยอดนะคะ อันนี้ก็พลูคาว พวกนี้คือเด็ดเด็ดไปปั่นประจำตอนเช้าจะไม่หมดนะคะ มาจบที่พริกค่ะ พริกแพงมากทุกคนโล180ถึง200 มีพริกกินเองในช่วงนี้คือโชคดีมากเพราะพริกช่วงนี้เขาบอกว่ามันจะมีฝนตกช่วงหน้าหนาวพริกก็เลยแพงจ้าส่วนพริกนี้ก็คือปลูกเองนะคะ เก็บมาจากที่สวน อีกที่หนึ่งสวนนานะคะ กล้วยก็ปลูกเองมะละกอก็ปลูกเองเพาะจากเมล็ดนี่ก็ฝรั่งฝีมือเราเองจ้า ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบข้างทุ่งนะคะ เอาไปปลูกอยู่3สี แต่ว่ามีหลายต้นนะทุกคนปลูกใหม่3สี แล้วก็นี่ค่ะผักที่เราเก็บ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ครั้งแรกน่ะสวยมากทุกคนอันนี้คือรอบที่2แล้วนะคะ เราตัดแล้วมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่ไง แต่ว่าคือมันดีตรงที่ว่าเราได้กินผัก แล้วผักตัดสดๆแบบนี้เนาะทุกคนก็คงจะรู้เนาะเอาไปลวกแบบกินเป็นผักเคียงน้ำพริกอะไรแบบนี้มันจะหวานมากทุกคน ใครไม่มีพื้นที่เนาะก็ปลูกใส่กระถางนะ ผักกาดปลูกง่ายมากค่ะ แค่หว่านเมล็ดลงแบบไม่เกิน4วันมันก็งอกแล้วนะคะ แล้วระยะเวลาในการเก็บก็30วันทุกคนเร็วมาก ดีไม่ดีแบบบางคนแบบคือถ้าดินดีๆ25วันคือได้เก็บกินต้นเล็กๆแล้วนะคะ เมื่อกี้เห็นรูไหมของแท้ค่ะ เพราะว่าเล็กมาส่องผักชอบส่องผักตอนกลางคืนคือมีตั๊กแตนนู่นนี่นั่นมาแต่ก็ไม่รุนแรงนะคะ เพราะเราใช้ EM ค่ะทุกคน EM กับไคโตซานทำให้แบบรสชาติของผักแบบอร่อยมากเลยนะคะ หวานกรอบมีกรีนเขาเรียกว่าอะไรอะกรีนโอ๊กด้วยนะ เห็นไหมใบหยักๆอะแต่คือมันเบียดกัน มันเบียดกันนะคะ มันก็เลยไม่โต พื้นที่มันน้อยเนาะนี่ได้1ตะกร้าค่ะ ก่อนหน้านี้สวยมาก อันนั้นเป็นผักชีไทยค่ะ ผักชีไทย เพื่อนๆอย่าลืมไปปลูกผักกินเองกันนะคะ ทุกคนมันเป็นความสุขทางใจและนี่ก็คือแหล่งอาหารของเราค่ะ เพราะจริงๆเราไปซื้อที่ตลาดน่ะ คือเขาก็จะทำสวยๆมาให้เราแต่เชื่อเลยว่าบางทีเขาก็อาจจะใช้ยาไล่แมลงตัวนั้นจะอันตรายมากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมไปปลูกผักกินเองนะคะ แล้วก็ปลูกแบบปลอดภัยได้แบ่งปันด้วยจ้า